อาสกะ โอเคมาพร้อมนะครับกรรมการพร้อมนะครับเส้นดู นะครับเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวผมปล่อยเองก็เช่นนี้ เดี๋ยวผมปล่อยเองนะครับ เดี๋ยวให้มาพร้อมก่อนนะครับเดี๋ยวผมปล่อยเองนะครับDSR เข้าไปเดินข้างหลังครับ DSR เข้าไปข้างหลังแล้วก็ค่อยๆเดินมานะครับข้างหน้าพร้อมหมดแล้วนะครับ คอปเตอร์พร้อมไหมยังคอปเตอร์พร้อมนะครับอาสกะอยู่ตรงนั้นนะครับอาสกะอยู่ตรงนั้นใช่ไหมโอเคนะครับพร้อมนะครับเดี๋ยวครับดึงเอาไว้ดึงเอาไว้ครับเดินมาเดินมาเดินมาครับเดินมาเดินมาครับเดินมา เอาไปมาออกแล้วครับผม DSR อยู่เลนนอกปาดในเข้าไปแล้วนะครับไปแล้ว บิ๊กเรดพี่พัดพี่ลงขี่นะครับ โค้งแรก DSR นำเข้าไปแล้วนะครับคอปเตอร์ พัทลุงบิ๊กเร
Mana weh? <laughs> Ya pak, W3 pak.
ด บิ๊กเรดอันดับ3นะครับสีซ่ายะลาเลดี้กาก้าอันดับ4อันดับ5นะครับแล้วก็เป๊ปซี่อันดับ6แล้วก็อาซากะอันดับ7ครับผมDSR
Kakak naik ni.
นะครับระวังนะครับโค้งนะครับเลี้ยงโค้งไว้หน่อยเลี้ยงโค้งไว้หน่อยอีกรอบนึงนะครับ
Ini di SA naik ini ni.
เห็นไหมครับเห็นไหมครับบอกแล้วตรงนั้น เห็นไหมครับ โอ้โหเลดี้กาก้าเลดี้กาก้าเร็วครับเลดี้กาก้าเลดี้กาก้ายังขึ้นได้ไหมโอ้โหครับบอกแล้วอย่าหัดยกล้อ
Oh, kakak. Weh,
ไปแล้ว DSR
Gila.
DSR บิ๊กเอ
Gila. Weh, tiga awal deh.
คอปเตอร์เอฟซีอาซากา ไหนครับเลดี้กาก้าเลดี้กาก้าขึ้นมาได้แล้วเลดี้กาก้าขึ้นมาได้แล้วมาแล้วครับโอ้โหฮอตแมนฮอตแมนฮอตแมนไปแล้วครับเลดี้กาก้าเลดี้กาบิ๊กเลสแซงครับบิ๊กเลสบิ๊กเลสบิ๊กเลสแซงได้แล้วครับบิ๊กเลสบิ๊กเลสพี่ฟังครับบิ๊กเลสแซงได้แล้ว DSR อันดับ2ซีอันดับ3ครับเป๊ปซี่แล้วก็คอปเตอร์หมดอีกแล้วคอปเตอร์อาซากาอันดับ4ครับ แซงได้ไหม DSR DSR ฮอตแมนซีครับซีซีซีมาแล้วทางเมย์มาเป๊ปซี่มาแล้ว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 เป๊ปซี่เป๊ปซี่โอ้โหเป๊ปซี่บิ๊กเลส DSR ไปครับคอปเตอร์เลยอาซากาคอปเตอร์อาซากา ครับโอ้โหอาซากาแซงได้ครับแซงได้ไหมอาซากาแซงได้ไหมครับ อาซากา